สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในยุคสมัยปี 2565 นี้ เป็นปีที่มีการเปลี่ยนแปลง จึงทำให้คนจนๆ อย่างผมมีช่องทางสร้างโอกาส สร้างรายได้ให้กับตนเอง หาเงินหารายได้จากโทรศัพท์เครื่องเดียวได้ครับ มีเวลาเฮ็ดงานได้หลายอย่าง เทิงเฮ็ดการเกษตร เฮ็ดงานประจำไปพร้อมก็ได้ และอาชีพเสริมที่ผมสนใจก็คือเทรดเดอร์หรือนักเทรดนั่นเอง และการจะเป็นนักเทรดมืออาชีพของผม ต้องมีการฝึกเทรดก่อนลงสนามจริง เพราะว่าถ้าเฮาบ่มีความชำนาญ บ่เข้าใจการเทรด จะทำให้สูญเสียรายได้ได้ และคลิปนี้ผมก็สิพาพ่อแม่พี่น้องมาฮู้จักสนามทดลองเทรด และก็จะสอนวิธีเข้าไปเทรดทำเงิน และจุดที่บ่ควรเข้าไปเทรด พร้อมกับเทรดให้เบิ่งพร้อมครับ สำหรับคนที่บ่มีเครื่องมือซ่อยตัดสินใจในการเทรด ก็ไปเบิ่งคลิปชุดก่อนผมเด้อครับผม ซึ่งหลายคนที่สนใจเทรดและได้สมัครแล้ว ไปเทรดสนามจริงเลย อาจทำให้เสียเงินได้ ดังนั้นจึงต้องฝึกเทรดก่อน ให้กดไปตรงนี้ครับ จะขึ้นเป็นบัญชีประกอบด้วยบัญชีทดลองครับผม และกะบัญชีที่เงินฝากเข้าไปครับผม ก็ให้กดตรงนี้ เขาก็จะให้ยอดเงินเทื่อละ 10,000 บาทครับผม ถ้าเทรดเบิดก็กดหม่องนี้คือเก่าครับ ก็สิเติมได้ตลอดครับผม ได้เทื่อละหมื่นครับ โดยบ่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นฮะ แล้วก็เล่นได้เลยครับผม ผมก็จะเล่นเทื่อละ 5,000 บาทนะครับผม นี่ก็ยอด หลังจากยอดเงินขึ้นแล้วเนาะครับผม สำหรับการเทรดนั้น ก็เมื่อเทียบกับการพนันเนี่ย การพนันจะมีความเสี่ยงสูงกว่าเด้อครับผม เทรดนี่มันสิมีเครื่องมือครับ ซ่อยตัดสินใจครับผม มันสิมีช่วงจังหวะที่เข้าไปทำเงินอยู่ ขั้นแรกก็ให้พ่อแม่พี่น้องซูมกราฟหรือย่อกราฟให้เล็กที่สุดเด้อครับผม คือเฮาสิได้เห็นภาพกว้างขึ้นครับผม จะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของกราฟครับ คือการพล็อตขึ้นลงของกราฟนะครับผม พอซูมแล้วเฮาก็ให้เบิ่งกราฟไปก่อนครับผม อย่าใจร้อนครับผม แล้วก็อ่านไปครับ ให้สายตาเฮาจ้องเบิ่งที่กราฟเครื่องมือเด้อครับ อยู่ทางล่างครับผม ให้เบิ่งการขึ้นลงของกราฟก่อนครับผม ท่านก็จะเห็นกราฟตอนนี้ก็สิเป็นรูปภูเขาใหญ่ๆ สองลูกเนาะครับผม ที่ขึ้น จากเส้นสีเขียวไปหาสีแดง แล้วก็จากสีแดงลงมาหาสีเขียวครับผม นั่นแหละครับ จุดภูเขาใหญ่ๆ สองลูกเนี่ย คือจุดที่เขาทำเงินกันครับผม ใจเย็นๆ เดี๋ยวผมจะหาจังหวะเข้าไปพอร์ตทำเงินครับผม ก็เบิ่งกราฟไปก่อนครับ ผมก็ใช้เวลา 1 นาทีเนาะ แล้วก็เงิน 5,000 บาทครับผม ผมก็สิถ่าพอร์ตครับผม เดี๋ยวตอนนี้คือจากเส้นสีแดงลงมาหาสีเขียวครับผม นี่ครับผมพอร์ตไป เพราะว่าผมคาดการณ์ว่ากราฟเนี่ยคือจะขึ้นไปครับผม ก็สังเกตเบิ่งกราฟครับผม เส้นกราฟที่เครื่องมือเด้อครับผม ก็สิมีการเคลื่อนไหวครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมตัดสินใจเร็วเกินไปครับผม ปกติแล้วนี่เฮาต้องถ่าให้เห็นการเปลี่ยนแปลงครับผม ก็สิเห็นลักษณะกราฟนี่ ต้องให้ดีดขึ้นโต ดีดขึ้นมาก่อนครับผม ต้องให้ดีดขึ้นก่อน การพอร์ตขึ้นก็ให้พอร์ตจุดต่ำสุดเด้อครับผม ผมก็พอร์ตใหม่ไปแล้วเนาะ ผมกันเหนียวครับผม เพื่อกราฟมันขึ้นไปแล้วมันสิลงมาครับผม เนี่ยครับ ผมพอร์ตไปแล้วครับ ถ่าเบิ่งก่อนครับผม และจากการที่ผมพอร์ตครั้งแรก ผมก็ผิดพลาดเนาะครับผม ซึ่งกราฟลงบ่ทันสุดครับผม ผมพอร์ตไปก่อน แล้วผมก็ได้สูญเสียเงินไป 5,000 ครับผม คือบัญชีทดลองใช้นี่ ใช้ไปโลดครับ บ่เสียเงินครับ เป็นเงินเสมือนจริงซื่อๆ ครับผม ผมก็มาถ่าลุ้นไอ้พอร์ตตัวล่าสุดครับผม เพราะว่าผมพอร์ตต่ำสุดแล้วครับผม ถ่าเบิ่งสิได้เงินหรือบ่ได้ครับผม ก็สิสังเกตเห็นกราฟแท่งสีเขียวกำลังดันโตขึ้นไปเรื่อยๆ ครับพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็ดันขึ้นไปเหนือเส้นที่ผมพอร์ตไว้เนาะ ผมก็คาดว่าสิได้เงินครับผม คือเฮาก็อย่าชะล่าใจเด้อครับผม บางทีกราฟอาจสิโงหัวกลับลงมาก็ได้ครับผม แต่อันนี้ผมก็ได้เงินนี่ พ่อแม่พี่น้องฮู้บ่ครับว่าจิตของเฮาเนี่ยมหัศจรรย์อีหลีเด้อครับผม คือถ้าเฮามีจิตที่เป็นสมาธิก็คือบ่มีความกลัว บ่มีความวิตกกังวลเนี่ย เฮาเพ่งไปโดนๆ ครับ เพ่งหม่องกราฟเครื่องมือนี่ครับผม เราแบบสมาธิเฮาเกิดปั๊บเนี่ย เขาสิเมมลักษณะอาการการขึ้นลงของกราฟครับผม คือเฮากะเมมเฉพาะส่วนที่มันทำเงินได้เด้อครับผม ให้จดจำเอาไว้ครับผม แล้วเฮาก็สิหาโอกาสได้ครับผม สำหรับตัวนี้นะ ผมสังเกตเบิ่งก็คือว่า เขาลงมาต่ำสุดกะกระเด้งขึ้นครับ มีแนวโน้มคือลักษณะกราฟเนี่ย มีแนวโน้มขึ้นครับผม ดังนั้นผมก็สิรอจังหวะก็คือจะเทรดขึ้นครับผม ฮะ รอให้ คืออย่างการรอคอยเนี่ยคือให้เฮารอให้อันแท่งสีแดงนี่ลงมาต่ำสุดก่อนเด้อครับผม ให้เบิ่งกราฟเครื่องมือ พอลงมาต่ำสุดปั๊บ เฮาก็ค่อยกดเทรดขึ้นครับผม ก็รอรับเงินได้เลยครับ แต่การกดครั้งนี้ผมก็ใจฮ้อนอีกเช่นเคยครับผม กราฟก็ได้เลื่อนลงมาอีกแล้วครับ บ่ทันสุดครับ บ่ทันถึงจุดต่ำสุดครับผม แต่ผมก็บ่กดย้ำดอก ผมสิรอเบิ่งว่ามันสิดีดโตขึ้นบ่ครับผม เพราะว่าอาการนี่คือก็เขาก็สิโยกลงมาครับผม โยกมาจุดต่ำสุดแล้วเขาก็จะดีดขึ้นครับผม แท่งคือเขาเริ่มดีดแล้วครับผม เริ่มดีดไป ผมสิได้เงินบ่น้อครับผม มาลุ้นนำกันครับ โอ้ย ย่านเสียอยู่เด้อนี่ <laughs> แต่ว่าผมก็มั่นใจครับ อาการจังซี่ครับผม ถ้าเอาไม้บรรทัดเทียบระหว่างจุดต่ำสุดที่ 1 กับที่ 2 เนาะ เขาก็สิดีดโตขึ้นไปสูงอยู่ได้ครับผม แต่ว่าเขาก็เริ่มดีดขึ้นไปแล้วครับผม เส้นสีเขียวเริ่มเห็นแล้วครับ เลยจุดพอดของผมแล้ว ผมก็มั่นใจว่า จากที่ผมเคยเล่นมาครับผม ผมได้เงินครับผม โอเคครับ จากการอัดเสียงผม พ่อแม่พี่น้อง ก็สิได้ยินเสียงนกเสียงจิ้งหรีด <laughs> รบกวนแน่เนาะครับผม <laughs> ผมบ่มีห้องสตูครับผม จะอัดอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาครับ ก็เลยมีเสียงแทรกครับผม ก็เบิ่งการพอดต่อไปครับพ่อแม่พี่น้องครับผม เดี๋ยวผมสิหาโอกาสครับผม และอันนี้ก็เป็นการที่บ่ได้พอดสดเด้อครับผม ผมสิพอดแล้วก็สิอัดวิดีโอครับ อัดจากโทรศัพท์นี่แหละครับผม เพื่อที่สิดูข้อผิดพลาดครับผม จุดที่ผมมีข้อดีข้อเสีย ผมก็สิเมมมาไว้ครับผม เมมเพื่อสิเอามาทำเงินทำกำไรต่อไปครับผม เดี๋ยวผมก็สิได้ตัดแล้วก็เพื่อให้มันรวดเร็วขึ้นเนาะ ให้เข้าไปสู่ช่วงที่ผมเข้าไปทำเงินได้ครับผม ช่วงที่ผมไปพอด จากประสบการณ์ของผมครับ ผมก็สังเกตว่ากราฟนะมันขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดครับ ก็สิเป็นสีเขียวก็สิขึ้นเนาะ สีแดงก็สิลงครับผม ตอนนี้ผมมองแนวโน้มครับผม ผมมองจากกราฟจุดต่ำสุดที่ 1 แล้วก็ที่ 2 ที่ 3 แสดงว่าตัวนี้มีแนวโน้มสูงขึ้นครับ ถ้าเอาไม้บรรทัดเทียบเบิ่งนี่ก็สามารถกำหนดจุดได้ แต่ผมวัดด้วยสายตาครับ กะประมาณผมก็สิให้เขาลงมาต่ำก่อน แล้วผมก็พอดไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็มาถ่าลุ้นนำกันอีกครับผม ครับ เบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ ตัวนี้ผมก็ลุ้น คือผมบ่พลาดครับ ผมพอร์ตจุดต่ำสุด ตอนนี้เขาก็ได้ขึ้นไปครับผม แต่ลักษณะกราฟนี่ก็ขึ้นบ่สูงปานใดครับพ่อแม่พี่น้องครับ ตอนนี้ค่อยขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไป คือสิบ่โงหัวลงมาอีกแล้วมั้ง <laughs> ถ้าลงมาผมก็เสร็จแท้ <laughs> นี่ครับผม และก็ผมได้พอร์ตมา ผมก็พลาดตาเดียวเนาะ เบิดไป 5,000 ครับผม ได้ คือจากเงินหมื่นผมก็พอร์ตมาได้ ตอนนี้ยอดก็อยู่ 17,300 ครับผม ก็ถือว่าได้กำไร จากประสบการณ์เทรดของผมนี่ ถ้าเห็นแนวโน้มครับ สิมีลักษณะเป็นภูเขาลูกน้อยๆ นี่ครับ แนวโน้มลงมานะครับผม บ่ควรเข้าไปเทรดเด้อครับผม มันกราฟมันขึ้นไวลงไวครับผม เฮาวางพอร์ตไปแล้วเนี่ย โอกาสที่พลาดสูงครับ เล่นยากครับผม ปล่อยผ่านไปเลยครับผม หาภูเขาใหญ่ๆ เล่นดีกว่าครับผม หม่องชัวร์ๆ ครับพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งลักษณะกราฟย้อนหลังเนาะ เบิ่งก็สิเป็นลักษณะแนวโน้มครับผมที่ขึ้นครับผมเนี่ยฮะ จากการสังเกตอันกราฟที่อยู่เครื่องมือนะครับผม ก็ได้ทะลุอันเส้นสีเขียวครับผม ก็สิเห็นสังเกตว่ามันถึงจุดต่ำสุด ผมก็พอร์ตเข้าไปเลยครับผม แล้วก็มาลุ้นกันครับผม พ่อแม่พี่น้อง ลุ้นเบิ่งว่าผมสิได้หรือบ่ได้ครับผม ก็ถือว่าโอเคครับผม ก็อยู่ในเกณฑ์ดีครับ มีการกระดกขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับพ่อแม่พี่น้องครับ ลุ้นครับผม โอเคครับ ถ้าเฮาพอร์ตจุดต่ำสุดจั่งใดเขาก็บ่ลงไปอีกหรอกครับผม เขาก็สิขึ้นไปเรื่อยๆ ครับผม นี่ฮะ คือเขามาถึงจุดต่ำสุด เขาก็สิดีดโตขึ้นไปครับพ่อแม่พี่น้องครับ ก็สิดีดโต แต่โอกาสลงมาก็มีครับ แต่ว่ามันอยู่กับเฮาชิงจังหวะครับผม เพราะว่าตอนนี้คือผมมีจิตเป็นสมาธิเนาะ ผมกราฟกับจิตผมเนี่ย มันสิไปนำกัน มันสิมีเส้นอัตโนมัติครับ เพราะว่าสมาธิเกิดแล้วฮะ แต่อย่าให้สูนครับผม หือเมื่อยล้านี่ โอ้ย บ่เหลือครับ ปานนี้เบิดตู้แล้วครับผม นี่ อันนี้ก็บ่กดดันปานใดเด้นี่ เพราะว่าบ่ได้เสียเงิน มันเป็นบัญชีจำลองเนาะ ก็เฝ้าเบิ่งครับผม เป็นจั่งใดน้อนี่ ครับผม เบิ่ง ครับผม รอบนี้ได้ครับพ่อแม่พี่น้อง จากการเทรดหว่างหนึ่งของผมก็สิเทรดเป็นภูเขาลูกน้อยๆ เนาะ ท่านก็สิเห็นแล้วว่าผมมีความเสี่ยงครับผม คือแต่ข้อดีอย่างผมเทรดต่ำสุดครับพ่อแม่พี่น้อง เวลากราฟมัน กราฟลงมาเนี่ย ถ้าบางท่านน่ะเทรดกึ่งๆ กลางๆ ก็สิเสียเงินได้ครับผม บ่ควรสิเทรดครับ เห็นแล้วครับ พอร์ตต่ำสุดครับ ผมเปลี่ยนแปลง ผมพอร์ตไปเลยครับผม ผมจะเทรดขึ้นอย่างเดียวครับผม ให้กราฟลงมาต่ำสุด แล้วผมก็จะพอร์ตขึ้นครับ เพราะว่าผมเบิ่งลักษณะไอ้กราฟภาพรวมใหญ่ๆ ครับ จะเป็นช่วงขาขึ้นครับผม แต่อันนี้ก็ลงครับ ลงมา แต่ว่าถ้าเทรดขึ้นนี่ เปอร์เซ็นต์ที่ได้ก็สูงอยู่ครับผม ฮะ มาลุ้นนำกันครับพ่อแม่พี่น้องฮะ สิได้บ่เนาะครับผม ตอนนี้แท่งสีเขียวครับ เนื่องจากผมเทรดต่ำสุดเนาะ วางพอร์ตที่ต่ำฮะ ก็สิบ่มีปัญหาครับผม เวลาขึ้นไปสูงสุด เวลาเขาอวยหัวลงก็ยัง ผมใช้เวลา 1 นาทีครับผม ก็ยังรอดตัวอยู่ครับผม กราฟกว่าสิลงมาฮอดครับ ผมก็สิได้รายได้ส่วนนั้นไปครับผม นี่ครับ โอเคครับผม ได้เงินครับผม ตอนนี้ผมก็สิมาพาเบิ่งข้อผิดพลาดเนาะ ที่เฮ็ดให้เสียเงินกันครับผม หลายท่านนี่บ่ค่อยสนใจครับว่าลักษณะกราฟภาพรวมนี่มันขึ้นนะครับผม ส่วนใหญ่สิมามองเห็นภาพย่อยๆ ครับผม ภาพขาลงนี่ ผมสิเทรดให้เบิ่งครับนี่ ผมก็คิดว่ามันสิลงเนาะ ผมก็เทรด การเทรดของผมก็คือเทรดจุดสูงสุดครับ แถมมาเลือกภูเขาลูกต่ำครับ ผมก็เทรดเข้าไปแล้วครับผม ถ้าเบิ่ง ถ้าลุ้นนำกันครับผม มันสิได้อีหลีบ่ <laughs> นี่ครับผม ก็ลงมาแล้วครับผม ผมเทรด คือถ้าแม่นขาลงนี่ เฮาก็เทรดจุดสูงสุดเด้อครับผม กราฟเขาก็ลงมาเรื่อยๆ ครับ ตัวนี้ผมเทรดเสี่ยงสูงครับ ผมเทรดหม่องจุดที่ภูเขามันครึ่งลูกครับผม จากกราฟเครื่องมือครับพ่อแม่พี่น้อง มันก็ลงมาเรื่อยๆ อยู่ครับผม ก็ลงให้อยู่ครับผม ลงมาครับผม ลงมานะครับ มันขึ้นไปแล้วครับผม ขึ้นไปครับ ช่วงมันตีกลับครับผม นี่ฮะ เส้นสีแดงเนี่ย ผมเทรดไปแล้ว มันตีขึ้นไปแล้วครับผม ก็สรุปแล้วบ่รอดครับพ่อแม่พี่น้องฮะเนี่ย ถ้าเฮาเบิ่งบ่ละเอียด เฮาบ่เบิ่งภาพรวมครับผม เฮาเทรดไปเลย เฮาก็สูญเสียเงินได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ และพอผมเสียแล้วอะ จิตผมเริ่มอยากเอาคืนแล้วครับตอนนี้ครับผม ผมก็มองเห็นแต่ภาพขาลงเนาะ ผมก็สิท่าครับผม ตอนนี้ผมสิไปพอร์ต ก็รอให้กราฟมันขึ้นไปหาเส้นสีแดงครับผม ผมก็สิกะว่าพอร์ตลงครับผม เพราะว่าผม คือในนี้คือบ่มีสมาธิครับผม ผมจะเหลียวเบิ่งว่ากราฟนี่มันขาลงตลอดครับ ผมก็พอร์ต ลุ้นนำกันครับผม ผมก็มั่นใจอยู่เด้ครับว่าผมพอร์ตอยู่ทางเทิงแล้วครับผม มันจะลงให้ผมบ่ครับ เบิ่งไปเรื่อยๆ ครับตอนนี้ <laughs> แต่ว่ารู้สึกว่ามัน ขึ้นหรือมันลงเนาะ นี่มันก็ชันเส้นสีแดงผมอยู่เลยครับผม กราฟมันก็สิพอตไปเรื่อยๆ ครับพ่อแม่พี่น้องครับ พอตครับผม เบิ่งไปแล้วนี่ ครับ เริ่มแล้วครับผม อ้าว ขึ้นไปแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เห็นชัดเจน ผมตายแท้ <laughs> ตายแล้ว ตายแล้ว ตาย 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 ตายครับผม นี่ครับ การที่จิตเฮาบ่มีสมาธิครับ เฮาบ่เบิ่งภาพรวมครับผม การพอตการหยังเนี่ยลำบาก ผมเลยสูนครับผม พอตไปอีกครับผม ความคิดก็ยังคิดว่ามันต้องลงครับผม ผมใส่ไปอีกพอตหนึ่ง พอตแรกผมเสียเงินครับ มาลุ้นพอตสองสิได้บ่ครับ นี่แหละความสูนของคนครับผม คือจิตเฮาไปหมกมุ่นแล้วก็ไปเข้าใจว่ามันสิลงครับผม กับพอตหาครับตอนนี้ครับผม ดักครับ แต่มันก็ลงอีหลีอยู่ครับผม ก็ลง ลงครับผม แต่ว่ามันบ่แม่นที่คิดครับผม เพราะว่ากราฟเขานี่ คือภาพรวมนี่เขาขึ้นครับ แต่ว่าเฮาคิดว่ามันลงครับผม เขาก็สิ คือเขาสิย่อโตมาต่ำๆ แต่เขาก็สิกระโดดขึ้นไปพรวดขึ้นไปเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ ให้เบิ่งตัวนี้นะครับ ข้อผิดพลาดตัวนี้ ที่คนส่วนใหญ่คือบ่เข้าใจครับผม คือเข้าใจว่ามันจะลง แต่มันบ่แม่นครับผม คือมัน ไอ้ลักษณะกราฟน่ะมันลง แต่ภาพรวมน่ะมันขึ้นครับผมนะ ครับ เสียเงินไปครับผม พ่อแม่พี่น้อง เป็นจั่งใดครับ ครับ ดังนั้นก็ควรมีสติเด้อครับผม ให้ใจเย็นๆ ครับผม เห็นบ่นี่ ผมพอตได้ 50,000 ผมก็เคยพอตถึงครับผม แม้แต่แสนผมก็พอตมาแล้วครับ นี่ครับผม ยอดสูงสุดผมนี่แสนกว่าครับผม ที่ผมพอตครับ อันนี้ซ้อมซื่อๆ ครับ ผมบ่มีเงินเล่นหรอกครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ก็อาจสิเป็นช่องทางทำมาหากินให้พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เอาไปใช้ในชีวิตครับผม สำหรับผมก็สิหาแนวดีๆ มาเว้าสู่กันฟังครับผม ก็สิทดลองสู่อย่างสู่แนวฮะ ก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องครับ ลักษณะเศรษฐกิจจั่งซี้แล้ว เฮาก็ต้องสู้ไปนำกันครับผม โอกาสดีๆ มันก็มีครับผม สำหรับคนตัวเล็กจั่งหมู่เฮาครับ ก็ให้สู้ๆ เด้อครับผม สวัสดีครับ